แตงโมนี่มันเคี้ยวเม็ดกินไปเลยได้ไหมเพราะขี้เกียจคายมากเลย แตงโมครับผม อันนี้อาหารเย็นพอ แตงโม เคี้ยวเม็ดอะกรุบกรุบอร่อยเลย สวัสดีครับ กินหมดครับ อุ้ยมันหวานนะมันหวานอร่อยมาก แม่บอกอะไรแตงโมเนื้อทราย สวัสดีครับ How who your crush? I don't know. แตงโมเย็นนะ คือแช่ตู้เย็นไว้ตั้งแต่ตอนเที่ยง แต่ว่า มันยังไม่ค่อยเย็นเลยครับ อยากกินไหมมันจะโตในท้อง ไม่เชื่อครับไม่เชื่อ ผมโตแล้ว ไม่เชื่ออะไรง่ายๆแล้ว เนี่ยดูดิพอยังไม่คายเม็ดเลยสักอันพอกินเม็ดเข้าไปเลย <laughs> อุ้ย แม่เข้ามาดูไลฟ์ด้วยสวัสดีครับหมามา คือพอส่งยื่นคำขอนี้ไปแล้วไอ้ที่ ยื่นขอไลฟ์ไอ้ที่พอโดนบล็อกไปในอีกแอคหนึ่งอะ สรุปไม่ได้ สรุปก็ไม่ได้อยู่ดี เฮ้ยเมื่อกี้ยังหัวไม่ฟูเลยหัวมาฟูแล้วด้านข้าง อ๋อ ทุกคน พรุ่งนี้เคนบอกว่าเคนจะมาไลฟ์กับพอตอนดึกๆ พอต้นแตงโมจะงอกทางปาก ไม่จริง มันจะงอกออกตุด <laughs> แตงโมหวานไม่สู้รอยยิ้มพอเลย ขอบคุณนะคะ พอขึ้นไปกินในห้องดีกว่า กินตรงนี้ ก็ได้แหละ สวัสดีครับทุกคน ทำไมถึงชื่อพอลเพราะว่า เพราะว่าอะไรนะเพราะว่า พอมีฝาแฝดอยู่คนหนึ่ง แล้วพอเป็นคนแคทอลิกด้วยเป็นคริสต์ แล้วเหมือนเป็นแบบนักบุญที่คู่กันหรือเปล่า แบบเป็นนักบุญที่คู่กันชื่อว่าพอลกับพีทแบบ Saint Paul and Saint Peter มั้ง ใช่ใช่เลยเป็นแบบ ชื่อคู่กัน อุ้ย หูยคนดูเยอะมาก ใช่ใช่พอมีฝาแฝดด้วย พี่ไม่รู้ได้ไงพี่ไม่ดูไฮไลท์ไอจีผมหรอ ดูดิเคน อะไรนะ ดูซีรีส์แรกนึกว่าเคนกับพอเป็นพี่น้องกันน่าคล้ายกันมาก คนพูดแบบนี้เยอะมากแต่ไม่ใช่พี่น้องครับเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนสนิทกัน พี่พอ please เนี่ยพี่พอ please come to Japan คือ พูดไงอะแบบ I used to go to Japan แล้วอะ It was nice. I love Japan นะ อร่อยอร่อยกินไหมครับ ผมพอกำลังยาวแล้ว คือมันจะกลับมานี่แหละมันจะกลับมาทรงเดิมได้แล้ว ใช่พอกินเม็ดไปเลยกรอบกรอบดีอร่อยเหมือนนี่ มันเผา ที่กินทั้งเปลือก <laughs> อืม วัดอ่านไม่ทันเลยอ่ะแป๊บนึงนะ เฮ้ย เมื่อกี้เสียงอะไรตกอ่ะ แอบน่ากลัวเดี๋ยวพอรีบกินแล้วรีบขึ้นดีกว่า แตงโม พี่พอ what can เอ้ย เอ้ย พี่พอ what can you say to your Philippine based fan? I have base fan in Philippines เหรอ Oh my god. Hello ฟิลิปปินส์ พอต้องพูดว่าอะไรอะ เมื่อคืนพี่ออฟ อยากอยู่ในวอลพอ ได้เลยครับพี่ออฟ คือปกติอะพอจะอัด vlog พอแค่15วินาทีแล้วตัดจบไปเลย แต่ว่าสำหรับพี่ออฟนี่พอจะถ่าย1นาทีถ้วนเลย ใช่พอชอบกินแตงโมแช่ freeze มาก พอเคยอัดคลิปลง TikTok ด้วยกินแตงโมแช่ freeze อะแล้วก็เคี้ยวกรุบกรุบกรุบอะ จัมโม่ หูกินใกล้หมดแล้ว อืม พี่ตูตู้สู้ๆนะครับ ใช่มีพี่สาวครับ มี พี่สาวคนหนึ่งแล้วก็มีฝาแฝดอีกคนหนึ่งพี่สาวโตกว่าพอ4 ปีอะ แล้วก็มีฝาแฝดโตกว่าพอ2 นาที น้องพีทหน้าไม่เหมือนเอ้ยรู้จักชื่อฝาแฝดพอด้วยฝาแฝดพอชื่อว่าพีท แต่หน้าไม่เหมือนกันไม่มีอะไรเหมือนกันเลยตัวก็คนละไซส์ ทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์อีกนะครับ เคนจะมาไลฟ์ด้วยตกลงกับเคนไว้ อุ้ยเหมือนนี่เลยอ่ะ เขาเรียกปลาอะไรอ่ะปลาสีแดงๆอะปลาทูน่าป่ะ ดูดิ นะ <laughs> โอ้ย ขอบคุณนะครับสำหรับที่ปั๊มปั๊ม พอกินแตงโมอยู่ครับ เอออุ้ยน้ำกระเด็น เอ้ยโชกุนดูอยู่ด้วยอ่ะ พออินไว้โชกุนแล้ว ฟินฟินฟิน พิทนิ่งกว่าพอเยอะนะทุกคน กินครึ่งลูกครับไม่ใช่ทั้งลูก รีวิว EP 3ที่ผ่านมาหน่อย EP 3 ปา โป่งอะไรที่ดรีมเวิลด์กันไงแล้วแบบ มันเป็น เหมือนเป็นคิวที่แบบ แล้วตอนนั้นอะทุกคนนั่งอยู่รอบตัวพอเลยแบบมีเคนมีโชกุนมีแอตตัน เอ้ยมีโชกุนแอตตันปะหรือเคนมิกแล้วก็พี่ลูก แล้วแบบ ตื่นขึ้นมาอีกที ทุกคนหายไปกันหมดเลย แล้วพอตกใจมากแล้วแบบพอตอนก่อนนอนใช่ปะพอก็อุตส่าห์แบบ ก็ จับขาเคนไว้แล้วว่าแบบ ไม่ให้ไปไหนอะเพราะกลัวตื่นมาไม่เจอใครแล้วอยู่ดีตื่นมาแล้วไม่เจอใครเลย แล้วก็ ตื่นมาใช่ไหมแล้วอยู่ดี พี่เขาก็มาถ่ายไลฟ์เขาเรียกอะไรอะ GMMTV Live หรือเปล่าไลฟ์ ใช่ ไม่ก็ ที่ทุกคนเห็นที่พอ นั่งใส่เสื้อตัวสีเหลืองๆนั่งอยู่คนเดียวแล้วก็นั่งง่วงๆอันนั้นคือพอเพิ่งตื่นเลย อืมอือหือ เล่น Heart Killer ครับแต่ว่าออกแค่ตอนสองตอนหรือเปล่า ไปเล่นเป็นเพื่อนสนิทเคน ใช่ใช่กินเม็ดหมดเลย อร่อยดีนะ พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ อืม recap พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์จำไม่ได้อ่ะ ทำอะไรไปอ่ะ อ๋อ เหมือนพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ผมไม่ได้มีซีนเยอะแต่มันก็มีซีนผมเลยก็ต้องไปพร้อมทุกคนใช่ไหม เอ้ยจะพูดอะไรอ่ะ อ๋อจะพูดว่า ตอนเราเข้าซีนอ่ะมันก็จะเหลือพอกับเคนเนี่ยสองคนแล้วเล่นกันสนุกมากตลกอ่ะ อืม อุ้ย ขอบคุณครับ ไอ้คือหมดหรือยังอ่ะ ต้องกินให้เหลือ เออ เออ อ่ายังไม่หมดยังไม่หมด ไม่กินไม่กินเปลือก <laughs> ไม่กินเปลือกไม่กินเปลือกกินเปลือกไม่ได้กินเปลือกแตงโมกินเปลือกได้ไหมอ่ะ โอ้ยเอาไปแกงส้มเหรอ อือหือ หมดแล้ว ทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะพอเอาแตงโมไปทิ้งแป๊บ ห้ามออกนะ313คนห้ามออกถ้าพอกลับมาแล้วคนหายหมดนะ ทุกคนผมกลับมาใหม่แล้ว แต่ว่าพอเอาแตงโมกลับมาเหมือนเดิม เพราะว่าดูอีกทีแล้วมันก็ยังไม่หมดอ่ะ มันยังเหลือเนื้อแดงๆเยอะอยู่เลยอะ คนดูเยอะกว่าเดิมอีกทำไมอ่ะ คือพอไม่อยู่แล้วคนชอบดูกันเหรอ อ๋อเนี่ยกินอีกได้เยอะเลย อร่อยอร่อย เนี่ยเดี๋ยวทุกคนไปซื้อแตงโมกันตามแน่เลย เป็นอินฟลูเอนเซอร์ เขาเรียกอะไรเป็น brand ambassador ของแตงโม เดี๋ยวกลับมาใหม่แป๊บ กลับมาแล้ว ทำไม คนดูเยอะกว่าเดิมตลอดเลยตอนพอหายไป เดี๋ยวพอพาทุกคนขึ้นห้องดีกว่า เดี๋ยวพอขึ้นห้องแหละกินเสร็จแล้ว ตุ๊ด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  ตุ๊ด อุ้ยมืดตื้อๆ อุ้ยมืดตื้อๆ เออชากลับมาสู่ห้องของพอกัน ตัว เย้ เฮ้ย เฮ้ย แป๊บนะห้องรก เห็นอะไรหรือเปล่า อ๋อไม่มีอะไรให้เห็น เคเคได้แหละได้แหละ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไร อันนั้นคืออะไรอ่ะ อ๋อขวดน้ำกับกระเป๋าพอเฉยๆ ไม่รกไม่รก เปิดไฟดีกว่า เพิ่มความหล่อ เปิดยังไงอ่ะ พอปั้นปลาทองนี่ค่ะเสร็จแล้วครับ แต่ว่ายัง เนาะเป็นไงแสง เฮ้ย สิวขึ้น ครับ เปลี่ยนไฟเปลี่ยนไฟดีกว่า ไฟแบบสลัวสลัว น่า ไฟจ้ามาก เฮ้ย แอตตันมาเหรอ แอตตัน นี่ไง ฮัลโหลแอตตัน ฮัลโหลแอตตัน
ฮัลโหล
คิดถึงจังเลย อ้าวไม่ได้ยินเลยอะแอตตันพูดอยู่ปะ
พูดอยู่แต่พูดเสียงเบาเพราะว่าตอนนี้ปั่นงานอยู่
คอยงานที่ไหน
ของมหาลัย
อ๋อ สู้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 
ขอบคุณนะทำอะไรอยู่
ไลฟ์อยู่
เออเนาะ เออทำทำไม แวะมาหาแป๊บเดียวแต่เดี๋ยวไปละต้องทำงานแค่จะเสียหาย
เฮ้ย เสียใจ
บ๊ายบายนะ